พระเจ้าพระบิดา ลูกปรารถนาที่จะดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ โดยปราศจากความกลัว ขอให้ความเชื่อของลูกเติบโตอย่างรากลึกและมั่นคง เพื่อลูกจะมีประสบการณ์ในฝ่ายวิญญาณกับพระองค์ ลูกเชื่อว่าเมื่อลูกก้าวออกไปด้วยความเชื่อ ลูกจะได้เห็นการอัศจรรย์อันยิ่งใหญ่ ลูกจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิต เหมือนใน2 โครินธ์บทที่5ข้อที่7ที่ได้บอกไว้ว่า เพราะว่าเราดำเนินด้วยความเชื่อ ไม่ใช่ด้วยสิ่งที่มองเห็น นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะนำลูกให้สามารถดำเนินชีวิตอย่างผู้มีชัยชนะอย่างแท้จริง และจะมีชีวิตที่เป็นพรต่อผู้คนอีกมากมาย ลูกขอบคุณพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน